ชุลีเป็นหญิงที่มีอายุพอสมควรแล้ว สามีของเธอได้ตายจากไปเมื่อ5 ปีก่อน ด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ เหตุการณ์ในตอนนั้น ชุลียังคงจำมันได้แม่นไม่เคยลืม ด้วยสามีเก่าของเธอเป็นคนเจ้าชู้มาก แต่ที่ผ่านมาเขาก็ไม่เคยมีใครเป็นตัวเป็นตน แต่ครั้งนั้นสามีเก่าก็แอบไปมีผู้หญิงคนใหม่เช่นเดิม แต่ครั้งนี้เขาดันเลี้ยงผู้หญิงคนนั้นอย่างจริงจัง จนเกิดตั้งครรภ์ขึ้น เขามาสารภาพกับเธอจนทำให้ทะเลาะกันอย่างหนัก ชุลียืนกรานจะเลิกกับเขาท่าเดียว ซึ่งเขาก็ไม่ยอม แต่ยังไงชุลีก็ยังยืนยันคำเดิม ในคืนที่ฝนตกหนักนั้น ชุลีก็ได้ไล่เขาให้ออกจากบ้าน เพื่อไปอยู่กับผู้หญิงคนใหม่ให้สมใจ ลูกสาวของชุลีกับสามีเก่า ก็ได้ทัดทานไว้แล้ว เพราะเธอเกรงว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ แต่แล้วก็เป็นจริงดังคาด การที่ชุลีไล่สามีออกจากบ้านในครั้งนั้น สุดท้ายเขาก็ไม่ได้กลับมาหาเธออีกเลย คุณแม่คะ คุณแม่ นั่งเหม่ออะไรอีกแล้ว เดี๋ยวไก่ที่ทอดอยู่ก็ไหม้อีกหรอกค่ะ ลูกสาวของชุลีที่มีชื่อว่าก้อย เห็นแม่กำลังยืนเหม่อในขณะที่ทำอาหาร จึงเกรงว่าอาหารจะไหม้ เพราะแม่ของเธอเองก็เริ่มจะมีอายุที่มากขึ้นแล้ว พักหลังๆก็เริ่มหลงๆลืมๆ แม่ไม่ได้เหม่อนะลูกก็แค่รอไก่สุก ว่าแต่เพื่อนๆที่ทำงานใกล้จะมากันหรือยังล่ะ แม่ทำอาหารเสร็จไปหลายอย่างแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวก็มาถึงกันแล้วค่ะแม่ ยังไงวันนี้หนูรบกวนแม่หน่อยนะคะ ก้อยหอมแก้มแม่ของเธอด้วยความนุ่มนวลเพื่อเป็นการตอบแทนที่แม่ทำอาหารเลี้ยงเพื่อนในมื้อนี้ให้ เป็นโอกาสพิเศษที่ก้อยผ่านการฝึกงานที่บริษัทได้ และเธอก็ได้บรรจุตำแหน่งเป็นพนักงานประจำเสียที โอ้โห เดินเข้ามาก็ได้กลิ่นอาหารหอมฟุ้งเลยพวกเรา ซินีเพื่อนสนิทของก้อยที่ผ่านการฝึกงานเช่นกัน และเธอก็คุ้นเคยกับบ้านของก้อยเป็นอย่างดี ได้เดินนำพวกพี่ๆที่บริษัทเข้ามาในบ้านของก้อย แขกเรือที่มาในวันนี้ก็มีประมาณ4คน รวมซีนีแล้ว หนึ่งในนั้นก็คือภพธร เขาเป็นรุ่นพี่ในบริษัทของก้อย อายุของเขาก็ห่างจากก้อยไปประมาณ5ปี ภพธรเป็นผู้ชายที่อบอุ่น และเขาก็ไม่เจ้าชู้ ก้อยเคยมีประสบการณ์แย่ๆจากพ่อของเธอ ความเจ้าชู้ของพ่อทำให้ก้อยไม่คิดอยากจะรักใครเลย แต่พอได้มาเจอกับภพธรก็ทำให้เธอต้องเปลี่ยนความคิดนั้นไปในทันที เขาไม่ได้เป็นผู้ชายที่หล่อเหลาอะไรมากนัก แต่ก้อยก็มองเขาที่นิสัยใจคอมากกว่า บ้านของก้อยเนี่ยน่าอยู่มากเลยนะ จัดวางเฟอร์นิเจอร์ก็ลงตัวหมดทุกอย่าง ภพธรชื่นชมบ้านสวยๆของก้อยไม่ขาดปาก ทำเอาเธอรู้สึกเขินไปหมด แม่ของก้อยเป็นคนจัดการทุกอย่างภายในบ้านค่ะ ท่านดูแลบ้านเป็นอย่างดี ทำอาหารก็เก่ง แถมยังใจดีอีกด้วยนะคะ ก้อยต้องขอยกความดีความชอบนี้ให้กับแม่ของเธอ เพราะอย่างน้อยภพธรชายที่เธอชอบ ก็พึงพอใจในการมาเยี่ยมบ้านของเธอครั้งนี้ อาหารคาวหวานถูกลำเลียงมาขึ้นโต๊ะโดยแม่บ้าน ทุกคนต่างรอคอยที่จะได้เจอโฉมหน้า คนที่ทำอาหารหน้าตาน่ากินมื้อนี้ นั่นก็คือแม่ของก้อยนั่นเอง พี่นวลคะ แล้วแม่ล่ะคะ เนี่ยทุกคนรอเจออยู่นะ ก้อยถามแม่บ้านถึงแม่ของเธอด้วยความยิ้มแย้ม คุณชุลีเดี๋ยวก็ตามออกมาค่ะ พอดีทำอาหารเพิ่มพิเศษให้พวกคุณอีกหนึ่งอย่าง แต่ท่านบอกว่าให้ทุกคนรับประทานอาหารกันตามสบายเลยนะคะ ทุกคนรับประทานอาหารกันอย่างอร็ดอร่อย โดยเฉพาะภพธร เขารู้สึกว่าอาหารมื้อนี้พิเศษมากๆ อร่อยลงตัวไปเสียทุกอย่าง จนในที่สุดชุลีก็ได้ยกอาหารจานสุดท้ายออกมาให้ก้อยและเพื่อนๆ ทุกคนต่างจ้องมองไปที่ชุลีเป็นสายตาเดียวกัน ในวินาทีนั้นภพธรกลับรู้สึกดีแปลกๆ ผู้หญิงที่มีอายุคนนี้ที่อยู่ตรงหน้า เขาจ้องมองเธออย่างไม่ละสายตา ถึงแม้จะมีอายุแล้ว แต่ก็ยังคงดูดี รอยยิ้มของชุลีเหมือนถูกประทับลงไปบนดวงใจของเขา ทุกคนต่างพร้อมใจกัน ยกมือไหว้แม่ของก้อยอย่างนอบน้อม ไหว้พระเถอะจ้ะ ตามสบายกันเลยนะ อ่ะ นี่เป็นอาหารจานเด็ด แม่คิดอยู่นานว่าจะทำดีไหม ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่า เพราะว่าเป็นอาหารที่มีรสชาติจืด แต่มีเครื่องสมุนไพรจีนมากมาย บำรุงสุขภาพกันนะจ๊ะ ภพธรรู้สึกใจฟู เพราะชุรีดูห่วงใยทุกคนที่มาในวันนี้ ทั้งๆที่ไม่ได้เป็นญาติกันแต่อย่างใด แสดงว่าท่านต้องเป็นคนที่เอาใจใส่คนอื่นได้เป็นอย่างดี คุณแม่คะ นี่สินีคนคุ้นเคยประจำของบ้านเรา หนูคงไม่ต้องแนะนำก็ได้ใช่ไหมคะ นี่พี่ลี่ พี่หมิว แล้วก็ คนนี้พี่ภพธรค่ะ พี่ที่บริษัทของหนูเอง ทุกคนช่วยสอนงานหนูจนผ่านเกณฑ์นี่แหละค่ะ แม่ต้องขอบคุณทุกๆคนเลยนะจ๊ะ ที่ช่วยดูแลก้อยเป็นอย่างดี จนได้บรรจุเข้าทำงานเป็นพนักงานประจำ หิวข้าวเมื่อไหร่ก็แวะมากินข้าวที่บ้านนี้ได้นะจ๊ะ ชุลีแสดงความเป็นกันเองออกมา จนทุกคนรู้สึกประทับใจในตัวของเธอ โดยเฉพาะภพธรที่แอบยิ้มมุมปากด้วยใจที่รู้สึกดีเป็นพิเศษ เอาละจ้ะทุกคนตามสบายนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่ขอตัวไปช่วยนวลมันเก็บครัวก่อน ชุลีเดินจากไปแล้ว แต่กว่าที่ภพธรจะดึงหัวใจของตัวเองกลับมาก็สักพักอยู่เหมือนกัน พี่ภพธรทานเยอะๆนะคะ จะได้อ้วนๆ ดูสิผอมหมดแล้ว ก้อยขยันขยอให้ภพธรกินอาหารเหล่านั้นด้วยความเป็นห่วง ครับ ขอบคุณมากนะก้อย ภพธรไม่เคยรู้หรือระแคะระคายมาก่อนว่าก้อยนั้นแอบชอบเขาอยู่ และสำหรับเขาเองก็คิดกับก้อยแค่น้องสาวเท่านั้น บรรยากาศในการรับประทานอาหารของคนทั้งหมดดูสดชื่นรื่นเริงดี หากแต่ว่าภพธรพยายามกวาดสายตามองหาแม่ของก้อยอยู่บ่อยๆ เขารู้สึกชื่นชมในตัวท่านหลายๆอย่าง เลี้ยงลูกได้ดี ทำอาหารเก่ง ดูแลตัวเองได้ดีสมวัย และที่สำคัญท่านดูเป็นคนที่เอาใจใส่ทุกคนได้เป็นอย่างดี ฝีมือของคุณป้าชุลีเนี่ยไม่เคยตกเลยนะ อาหารอร่อยมากจริงไหมทุกคน ซินีขอความคิดเห็นจากคนอื่นๆ ด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม ทุกคนเองต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอาหารอร่อยดีมาก เดี๋ยวก้อยให้พี่นวลมาเก็บโต๊ะนะคะ จะได้ทานของหวานกันต่อ มีของหวานต่ออีกเหรอน้องก้อย อุ๊ย ท้องพี่จะแตกอยู่แล้วเนี่ย แต่ถ้ามีก็กินได้อยู่นะ พี่หมิวพูดติดตลก ทำให้ทุกคนหัวเราะครื้นเครงกันไปใหญ่ พี่ว่าเราอย่ารบกวนแม่บ้านเลยนะน้องก้อย เดี๋ยวพี่เก็บไปล้างให้เลยดีกว่า คุณแม่ก็ทำอาหารให้พวกเรากินแล้ว แม่บ้านยังต้องมาล้างจานให้พวกเราอีก ภพธรรู้สึกเกรงใจ จึงอยากจะทำทุกอย่างด้วยตัวเอง และนี่ก็ยิ่งทำให้ก้อยรู้สึกดีกับชายหนุ่ม งั้นเดี๋ยวก้อยไปช่วยนะคะ พวกพี่ลี่นั่งรอกินขนมหวานกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวจะขาดช่วง ก้อยอยากหาโอกาสที่จะได้อยู่ใกล้ชิดกับภพธรมานานแล้ว เธอรีบกุลีกุจอช่วยชายหนุ่มเก็บถ้วยชามแล้วนำไปล้าง ตายแล้วลูก ทำไมปล่อยให้พี่เขามาล้างจานแบบนี้ ไม่ได้เลยนะก้อย ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ เดี๋ยวให้นวลล้างดีกว่า ชุลีเดินเข้ามาเห็นภพธรและก้อยกำลังช่วยกันทำความสะอาดถ้วยชามพอดี จึงรีบเข้ามาห้ามปราม ไม่เป็นไรหรอกครับคุณแม่ ผมเป็นคนขอก้อยเองว่าอยากจะทำแบบนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่ภพธรได้ยืนอยู่ใกล้ๆชุลี เขาสังเกตเห็นใบหน้าขาวผ่องไร้ฝ้ากระของเธอ มีรอยเหี่ยวย่นบ้างตามธรรมชาติ ฟันยังขาวสะอาด ยิ้มแล้วยิ่งดูมีเสน่ห์ พี่เขาก็เป็นคนแบบนี้แหละค่ะคุณแม่ ขี้เกรงอกเกรงใจ พี่เขานิสัยดีมากๆเลยนะคะ ก้อยพูดไปตามความรู้สึก ไม่ได้สักแต่ว่าจะอวยเพราะเธอแอบชอบเขาอยู่ น่ารักจริงๆนะจ๊ะ ใครได้พ่อหนุ่มนี่ไปเป็นแฟนคงโชคดีมาก ชุลีเอ่ยปากชมภพธรทำให้เขาใจชื้น ว่าอย่างน้อยในตอนที่พบกันครั้งแรกนี้ เขาก็ยังสามารถทำให้ชุลีประทับใจได้ ผู้หญิงผู้โชคดีคนนั้นจะเป็นใครกันนะ ก้อยพูดแล้วมองหน้าภพธรยิ้มอย่างเขินอาย แต่ก็พยายามกลบเกลื่อนความรู้สึกที่มีไว้ อาจจะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลก็ได้ครับ ถ้าเธอคนนั้นจะเปิดใจให้ผม ภพธรหมายถึงชุลี แต่ก็ทำเอาก้อยคิดฝันไปไกล ว่าเขาอาจจะหมายถึงเธอ เอาละค่ะ เชิญกันตามสบายเลยนะคะ เมื่อกี้แม่ให้นวลเอาขนมไปเสิร์ฟให้แล้วค่ะ นี่คุณแม่ไม่ได้ไปนั่งกินด้วยกันหรอครับ ชายหนุ่มเอ่ยถาม เพราะอยากจะให้ชุรีไปนั่งร่วมโต๊ะกับพวกเขาด้วย คงไม่หรอกจ้า แม่ว่าจะไปย้ายกระถางต้นไม้ในสวนเสียหน่อย วางที่เดิมไม่ค่อยได้รับแดดเลยจ้า งั้นผมไปช่วยดีกว่าครับ อยากจะยกต้นไหน จะย้ายไปวางตรงไหน เดี๋ยวบอกผมได้ ก้อย ไปกินขนมหวานกับคนอื่นก่อนเลยนะ เดี๋ยวพี่ขอไปช่วยแม่ของก้อยก่อน ก้อยเห็นภพธรตั้งใจที่จะช่วยแม่ของเธอจริงๆ จึงไม่ปฏิเสธ แถมก้อยยังแอบคิดไปว่าภพธรคงอยากจะเอาใจแม่ของเธอ เพราะว่าอยากจะจีบเธอก็ได้ เกรงใจจังจ้า แต่ถ้าไม่ว่าอะไรก็ได้อยู่นะ ชุลียินดีหากว่าภพธรเต็มใจจะไปช่วยเธอยกกระถางต้นไม้ เพราะลำพังตัวเธอเองทำงานพวกนี้ทีไรก็จะปวดเนื้อปวดตัวทุกที เดี๋ยวช่วยยกสองต้นนี้ไปวางตรงนั้นเลยนะคะ ชุลีบอกกับภพธรด้วยความเกรงใจ แต่เขาเองก็กุลีกุจอทำให้เธออย่างขยันขันแข็ง ผมขอเรียกคุณแม่ว่าพี่ได้ไหมครับ ภพธรถามชุลีในขณะที่เขาเองยังหยิบนั่นจับนี่ไม่หยุดแก้เขิน อะไรนะคะ เรียกพี่หรอ แหม จะดีหรอคะเนี่ย ชุลีก็รู้สึกดี หากจะมีเด็กหนุ่มมาเรียกเธอว่าพี่แบบนี้ แต่มันก็ยังคงรู้สึกขัดขัด ครับ เรียกพี่ไม่เห็นจะแปลกเลย ก็พี่ชุลียังไม่แก่นี่ครับ สำหรับผมพี่ชุลีดูดีมากๆ ภพธรพูดออกมาตามที่เขารู้สึก ชุลีเองก็ไม่รู้ว่าชายหนุ่มต้องการอะไรจากเธอกันแน่ แต่ที่แน่ๆคือเขาสามารถทำให้เธอรู้สึกขวยเขินได้ เหมือนเมื่อตอนเป็นสาวๆ แล้วมีหนุ่มๆมาจีบ อีกอย่างเธอก็คิดว่าหากภพธรอยากจะเรียกอะไรก็เรียกไป เพราะเขาทั้งสองคนคงไม่ได้พบกันอีกแล้ว ขอบคุณครับพี่ชุลี เห็นไหมฟังแล้วน่ารักดีออก ชายหนุ่มยิ้ม ส่งสายตาหวานให้กับชุลี จนตัวเธอเองยังรู้สึกเผลอดีไปด้วย ทั้งสองคนช่วยกันจัดแจงงานในสวนจนเสร็จเรียบร้อย ชุลีจึงชวนภพธรเข้าไปกินของหวานร่วมกับคนอื่นๆ โดยที่ชุลีเองก็นั่งร่วมโต๊ะด้วย บรรยากาศบนโต๊ะอาหารเป็นไปด้วยดี สำหรับคนอื่นแล้วอาจจะเป็นความรู้สึกที่ว่าได้มานั่งกินข้าวกับแม่ของเพื่อน แต่สำหรับภพธรแล้ว เขารู้สึกว่ากำลังเดทอยู่กับชุลีด้วยซ้ำ เขาเรียกชุลีว่าพี่ทุกคำ ทีแรกคนอื่นๆก็รู้สึกแปลกใจ แต่คิดไปคิดมาอาจจะเป็นเพราะว่าภพธรแค่อยากจะเอาใจคนแก่เท่านั้น ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี จนกระทั่งทุกคนกลับกันไปหมดแล้ว เป็นไงบ้างคะแม่ แม่ว่าพี่ภพธรเขาน่ารักดีไหม ก้อยอดไม่ได้ที่จะพูดถึงชายหนุ่มที่เธอชอบ ก็น่ารักดีจ้ะ ตลกดี เขาขอเรียกแม่ว่าพี่ จะเรียกก็เรียกไป หนูดีใจนะคะที่พี่เขาทำให้แม่มีความสุขได้ เพราะไม่แน่ว่าในอนาคต ไม่พูดดีกว่า หนูขอตัวขึ้นห้องก่อนนะคะแม่ ชุลีสังเกตเห็นลูกสาวดูร่าเริง เมื่อพูดถึงรุ่นพี่ในบริษัทที่ชื่อว่าภพธรคนนี้ แต่สำหรับเธอแล้วเขาก็น่ารักจริงๆ ทำให้หัวใจที่ห่อเหี่ยวมานาน ได้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง หลังจากที่นัดสังสรรค์กันที่บ้านของก้อยในครั้งนั้น ในทุกๆวัน ภพธรมักจะมีขนมติดไม้ติดมือมาฝากก้อยเสมอ แต่ก็ย้ำตลอดว่าฝากให้คุณแม่กินด้วย ไม่ได้เจาะจงให้ก้อยเพียงคนเดียว แต่ถึงกระนั้นก้อยก็แอบคิดไปว่า ภพธรคงกำลังแอบชอบเธออยู่ จึงมีของมาฝากตลอด แต่ใครจะคิดว่าชายหนุ่มกำลังจีบแม่ของเธอผ่านลูกสาว วันเวลาผ่านไป ชายหนุ่มยิ่งรู้สึกว่าเขาต้องทำอะไรมากกว่านี้ หากอยากจะสานความสัมพันธ์กับชุลีต่อ เขาจึงตัดสินใจไปหาชุลีที่บ้านทุกวันหลังเลิกงาน โดยที่เขาเองก็รับก้อยติดรถมาด้วย นั่นยิ่งทำให้ก้อยรู้สึกว่ามีความหวังมากยิ่งขึ้น แต่บางทีก้อยก็แปลกใจว่าหากภพธรจะจีบเธอ ทำไมจึงชอบนั่งคุยกับแม่มากกว่า แทนที่เขาจะใช้เวลาที่มีกับเธอ แต่คิดไปอีกแง่ บางทีชายหนุ่มอาจจะอยากเอาใจแม่เพื่อเธอก็ได้ จนวันหนึ่ง วันที่ก้อยเริ่มเข้าใจอะไรบางอย่าง ระหว่างแม่ของเธอกับภพธรก็มาถึง วันนั้นเป็นวันหยุดของก้อย แต่ภพธรมาที่บ้านเพื่อรับแม่ของเธอออกไปข้างนอกด้วยกัน ก้อยสังเกตเห็นแม่แต่งตัวสวยมาก แถมเสื้อผ้าที่ใส่ เธอเองก็ยังไม่คุ้นตาอีกด้วย นี่แม่กับพี่ภพธรจะออกไปไหนเหรอคะ ไม่เห็นชวนก้อยเลย ขอโทษนะก้อย พอดีพี่นัดกับพี่ชุลีว่าจะไปทำบุญกันที่วัด และแวะไปหาอะไรกินกันสักหน่อย ภพธรบอกกับก้อยไปตามความจริง เดี๋ยวแม่ซื้อขนมมาฝากนะจ๊ะก้อย ฝากดูบ้านด้วยล่ะ แต่เดี๋ยวนะคะ นี่ยังมีอะไรที่ก้อยไม่รู้อีกหรือเปล่า ก้อยมองหน้าคนทั้งสอง เพื่อหวังว่าจะได้คำตอบที่เธอต้องการ นี่พี่ชุลียังไม่ได้บอกก้อยหรอครับ โธ่ ผมอุตส่าห์ดีใจ คิดว่าพี่บอกก้อยแล้วเสียอีก ภพธรทำสีหน้าผิดหวังเล็กน้อย ที่ชุลีไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาต้องการ คือว่าตอนนี้แม่กับภพธรเราสองคนคบกันอยู่จ้า แต่แม่รู้นะว่าอายุของเราสองคนห่างกันมาก มันอาจดูไม่เหมาะ แต่ภพธรเขาขอโอกาส แม่ก็เห็นว่าเขาเป็นคนดี แถมยังคอยดูแลลูกให้แม่ด้วย แม่ก็เลยคิดว่าต้องลองเปิดใจคบกับเขาดูจ้ะ ก้อยคงไม่ว่าอะไรนะ ชุลีไม่อยากจะให้แฟนเด็กของเธอต้องน้อยใจไปมากกว่านี้ จึงจำเป็นต้องบอกความจริงให้ลูกสาวได้รู้ พี่สัญญานะก้อยว่าจะดูแลพี่ชุลีเป็นอย่างดี ก้อยก็รู้ว่าพี่เป็นคนไม่เจ้าชู้ รักเดียวใจเดียว เอาละงั้นพี่กับพี่ชุลีขอตัวก่อนก็แล้วกัน ทั้งสองคนยิ้มให้กันก่อนที่จะพากันเดินจูงมือออกไปจากบ้าน ทิ้งให้ก้อยต้องยืนตะลึงกับคำตอบที่ได้รับอยู่คนเดียว บ้าจริงที่ผ่านมานึกว่าจีบเรา ที่ไหนได้ จะจีบแม่เรานี่เอง เสียความรู้สึกจริงๆเลย แต่ดูยังไงเราว่าคงไปกันไม่รอดหรอก อายุห่างกันสักขนาดนี้ ถึงพี่ภพธรจะเป็นคนดีก็ตามเถอะ ก้อยรู้สึกผิดหวังนิดๆ เพราะที่ผ่านมาถึงเธอจะคิดว่าภพธรจีบเธอ แต่ก็ไม่เคยมีครั้งไหนที่เขาจะหวานใส่เธอเลยสักครั้ง อย่าคิดมากไปเลยค่ะ คุณก้อย ดีเสียอีก คุณแม่จะได้มีคนดูแล อีกอย่างพี่ว่าคนนี้เขาดูจริงใจดีนะคะ เป็นฝ่ายให้มาโดยตลอดไม่ได้หวังมาปอกลอกคุณชุลีหรอกค่ะ นวลแม่บ้านพยายามปลอบใจก้อย เพราะเธอเห็นว่าตั้งแต่มีภพธรเข้ามาในชีวิต คุณชุลีของเธอก็ดูมีความสุขมาก ราวกับว่าชีวิตของชุลีได้มีสีสันอีกครั้ง วันเวลาผ่านไป ทั้งภพธรและชุลีต่างก็คบกันอย่างเปิดเผย แม้แต่คนที่บริษัทของก้อยก็รู้กันหมด บางคนก็ว่าดี บางคนก็ว่าร้าย ติฉินนินทากันไป แต่ภพธรก็ไม่ได้สนใจ เพราะตอนนี้เขามีความสุขมากที่ได้คบกับชุลี พ่อแม่ของภพธรเองก็รู้สึกตกใจเหมือนกัน ในครั้งแรกที่ลูกชายบอกว่ากำลังคบกับคนที่มีอายุมากกว่า ซึ่งก็รุ่นราวคราวเดียวกับพ่อแม่ของเขานี่เอง ทีแรกทุกคนก็รับไม่ค่อยได้ แต่ก็ยังไม่ได้ทัดทานอะไร ด้วยคิดว่าทั้งสองคนคงคบกันได้ไม่นาน ด้วยความห่างระหว่างวัยอาจทำให้มีปัญหากันได้เสมอ แต่อยู่มาวันหนึ่ง พ่อของภพธรได้รู้ว่าตนเองกำลังป่วยและอาจจะอยู่ได้อีกไม่นานเท่าไหร่ อาการอยากจะเห็นหน้าหลานจึงเกิดขึ้น ด้วยความที่ภพธรเป็นลูกชายคนเดียว ความหวังทั้งหมดจึงมาตกอยู่ที่เขาอย่างช่วยไม่ได้ โธ่แม่ก็พ่อก็รู้นี่นาว่าเมียของผมเขา ช่างมันเถอะ เขาไม่สามารถมีลูกได้แล้วไงล่ะ ภพธรพยายามอธิบายให้แม่ของเขาได้เข้าใจในสิ่งที่ท่านเองก็รู้อยู่แล้ว ต่อให้ผมเลิกกับพี่ชุลีแล้วหาผู้หญิงสาวๆมาเป็นแม่ของลูกได้ แต่จะมีใครยืนยันได้บ้าง ว่าเธอคนนั้นจะท้องอย่างแน่นอน พอพูดจบภพธรก็เดินหนี ทิ้งคำถามนั้นไว้ให้แม่ของเขาได้ขบคิดเป็นปริศนา อะไรนะ พ่อของเธออยากอุ้มหลานอย่างนั้นหรอ แล้วนี่ไม่คิดจะทำเพื่อพ่อสักครั้งหรือไง ไม่รู้ว่าท่านจะอยู่ได้นานสักแค่ไหนนะ กับไอ้โรคที่เป็นอยู่น่ะทำให้ท่านสมหวังเสียสิ พี่น่ะไม่เป็นอะไรหรอก เพราะกับชีวิตนี้ก็คิดว่าคุ้มแล้วที่ได้อยู่กินกับเธอ ผู้ชายที่แสนดีกับพี่ ชุลีพยายามแข็งใจพูด เพื่อให้ภพธรได้ออกไปทำหน้าที่ลูกที่ดีเป็นครั้งสุดท้าย ถึงแม้ว่านั่นอาจจะทำให้เธอต้องเสียใจก็ตาม ไม่เอาหรอกพี่ ผมรักพี่คนเดียวนะ อีกอย่างผมก็บอกเหตุผลกับแม่ไปแล้ว ถึงมีสาวๆมาอยู่กินกับผม แต่ก็ไม่รู้ว่าเธอคนนั้นจะท้องได้หรือเปล่า ผมเองก็รักพ่อนะ ขอดูแลท่านในตอนนี้ให้ดีที่สุดดีกว่า ส่วนไอ้เรื่องมีหลาน ให้ท่านน่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่าเมียของผมน่ะทำหมันแล้ว เหตุการณ์นี้ทำให้ชูลีได้เห็นถึงความจริงใจของภพธรที่มีต่อเธอ สามีเด็กที่ใครๆก็ตราหน้าว่าเขาแค่คงมาหลอกเอาสมบัติ หรืออยากจะได้ทั้งแม่ทั้งลูกเท่านั้น ส่วนก้อยภพธรก็ได้พิสูจน์ตัวเองให้เธอได้เห็นแล้ว ว่าเขาสามารถดูแลแม่ของเธอได้เป็นอย่างดี ถึงแม้วัยจะต่างกัน แต่ว่าเขาก็มั่นใจว่าจะอยู่กับชุลีได้นาน และจะขอดูแลชุลีอย่างดีที่สุด